สวัสดีค่ะเด็กๆขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะวันนี้อยู่กับ Krujom ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันแล้วนะคะเด็กๆบทที่สิบสามนะคะเรื่องการหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ของเรากันก่อนนะคะเมื่อเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนของจำนวนไม่เกินหนึ่งแสนและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะเด็กๆอ่ะทีนี้ก่อนจะไปเริ่มเรียนกัน Krujom ให้เด็กๆเนี่ยฝึกคิดเลขเร็วก่อน อ่ะมาดูข้อแรกข้อนี้เด็กๆลองคิดดูสิคะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่ะได้คำตอบเท่าไหร่นะ สิบเก้าใช่ไหมคะมาดูซิว่าคิดยังไงเราต้องเริ่มหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนเอายี่สิบลบสิบก่อนได้สิบจากนั้นก็เอาบวกกับเก้าใช่ไหมคะเก้าบวกสิบกลายเป็นสิบเก้านั่นเองอ่า มาดูอีกสักหนึ่งข้อค่ะเด็กๆข้อนี้ อ่ะคิดยังไงเอ่ย ขั้นแรกเราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะเอาห้าสิบบวกห้าได้ห้าสิบห้าจากนั้นก็เอาไปลบสี่สิบสี่ ห้าสิบห้าลบสี่สิบสี่ก็เหลือ สิบเอ็ดนั่นเองอ่าเป็นยังไงคะเด็กๆพอเข้าใจไหมเอ่ยวิธีการคิด อ่าลองมาดูอีกสักสองตัวอย่างอ่าเอาตัวอย่างนี้ก่อน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอ่ย เอาสี่สิบห้าบวกห้าสิบห้าก่อนใช่ไหมคะได้หนึ่งร้อยแล้วก็เอาไปลบออก ห้าสิบ หนึ่งร้อยลบห้าสิบเท่ากับห้าสิบนั่นเองอ่ะข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆอ่ะข้อนี้ ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะอ่ะเอายี่สิบบวกสามสิบได้ห้าสิบอ่ะทีนี้สำคัญเลยเด็กๆต้องดูนะคะได้ห้าสิบแล้วเราเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนอกวงเล็บเราต้องเอาหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นตัวตั้งลบด้วยห้าสิบนะคะเด็กๆหนึ่งร้อยห้าสิบลบห้าสิบได้ หนึ่งร้อยนั่นเองอ่าวิธีการคิดเลขถ้ามีวงเล็บนะคะเด็กๆอย่าลืมว่าเราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะอ่ะ ทีนี้ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะ โอเคเอาละค่ะเด็กๆเปิดมาที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบไปดูข้อที่หนึ่งกันนะคะอ่ะข้อนี้เราต้องทำการยังไงเอ่ย หาผลลัพธ์ตัวไหนก่อนคะ อ่าหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมในที่นี้คือ เจ็ดพันเอ็ด ลบด้วย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า อ่ะมาลบไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆหนึ่งลบเก้าไม่ได้ก็ต้องไปยืมในหลักถัดไปใช่ไหมคะยืมศูนย์ไม่ได้ก็ไปยืมในหลักถัดไปยืมศูนย์ก็ไม่ได้อีกก็ต้องมายืมเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดถูกยืมไปก็เหลือหกอ่ะยืมมาจากศูนย์ก็กลายเป็นสิบทีนี้สิบเนี่ยเอาไปให้ศูนย์ยืมอีกก็เหลือเก้าอ่ะจากศูนย์ยืมเข้ามาแล้วก็กลายเป็นสิบทีนี้สิบเนี่ยเอาไปให้หนึ่งยืมอีกก็จะเหลือเก้าจากเลขหนึ่งได้มาอีกหนึ่งสิบที่ยืมมาเมื่อกี้รวมเป็นสิบเอ็ดอ่ะทีนี้ลงมือลบได้แล้วค่ะเด็กๆสิบเอ็ดลบเก้าได้สอง เก้าลบแปดได้ หนึ่ง เก้าลบสามได้หกและหกลบหนึ่งได้ห้าอ่ะทีนี้ได้ห้า ห้าพันหกร้อยสิบสองเนี่ยตอบได้เลยไหมคะเด็กๆอ่ะยังตอบไม่ได้ใช่ไหมคะยังไม่เสร็จเลยเรายังมีตัวข้างหน้าที่เหลืออยู่ก็คือ หกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเอามาบวกกับ ห้าพันหกร้อยสิบสอง ที่เราลบได้เมื่อกี้อ่ะ Krujom ตั้งลบเลยนะเด็กๆอย่าลืมนะคะเขียนตัวเลขลงไปตรงช่องสี่เหลี่ยมใส่เลขให้ตรงหลักนะคะเอาเจ็ดบวกสองก่อนเจ็ดบวกสองได้เก้าอ่ะต่อไปหกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด เก้าบวกหกได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งบนเลขหกเอาหกบวกห้าอย่าลืมรวมทดหนึ่งด้วยนะคะกลายเป็นสิบสองข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่าโอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ข้อที่สองเลยนะคะเด็กๆอ่ะข้อนี้เราต้องหาตัวไหนก่อน หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะนั่นก็คือเอา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ บวกกับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนอ่ะตั้งบวกตั้งเลขให้ตรงหลักเรียบร้อยต่อไปเอาสี่บวกเจ็ดได้ สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งต่อไปหกบวกแปดรวมทดหนึ่งก็กลายเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง แปดบวกเก้ารวมกับทดหนึ่งกลายเป็น สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งรวมทดหนึ่งเป็น สี่อ่ะและสุดท้ายเอาหนึ่งบวกสามได้สี่อ่ะเราได้ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วอย่าลืมยังไม่หมดเขายังเหลือลบด้วยหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะอ่ะในที่นี้เด็กๆเอาตัวไหนเป็นตัวตั้ง อ่ะเราหาผลลัพธ์ในวงเล็บซึ่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาผลลัพธ์ที่เราหาได้นั่นก็คือ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นตัวตั้งนะคะเด็กๆลบด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองอ่ะลบในหลักหน่วยก่อนหนึ่งลบห้าได้ไหม อ๋อหนึ่งลบห้าไม่ได้ใช่ไหมคะต้องมายืมห้า ห้าถูกยืมไปเหลือสี่จากหนึ่งก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบห้าได้ หกอ่ะต่อไปสี่ลบเจ็ดไม่ได้มายืมแปดใช่ไหมคะแปดถูกยืมไปเหลือเจ็ดจากสี่ก็กลายเป็นสิบสี่นั่นเองอ่ะทีนี้เอาสิบสี่ลบเจ็ดค่ะเด็กๆสิบสี่ลบเจ็ดได้เจ็ดอ่ะต่อไปเจ็ดลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ก็มายืมสี่ข้างหน้าอีกสี่ถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือสามอ่ะจากเลขเจ็ดก็กลายเป็น สิบเจ็ดอ่ะทีนี้ลบได้แล้วสิบเจ็ดลบแปด ได้เก้าอ่ะสามลบเก้าไม่ได้อีกก็มายืมสี่ใช่ไหมคะสี่ถูกยืมไปเหลือสามจากสามก็กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าค่ะเด็กๆได้สี่และสามลบหนึ่งได้สองอ่าตอบ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองค่ะ อ่ะพอไปต่อที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ข้อนี้เราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมอ่าหาอันไหนก่อนเอ่ย เอา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมคะ มาบวกกับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก่อน อ่ะ เราหาผลบวกก่อนนะ เอา แปดบวกหก ได้ สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หกบวกเจ็ด รวมทดหนึ่งก็กลายเป็น สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งอีกนะคะ ต่อไป ห้าบวกสี่ รวมทดหนึ่งเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม รวมทดหนึ่งเป็น สี่ สองบวกสามได้ห้า อ่ะ ทีนี้ได้คำตอบอันนี้แล้วตอบได้เลยไหม อ่า ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ ยังเหลืออยู่อีกใช่ไหม นั่นก็คือ เอา เก้าหมื่น ไปลบกับ ผลบวกที่เราหาได้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ่า ในที่นี้เราเอาอะไรเป็นตัวตั้งนะ อ่า เอา เก้าหมื่น เป็นตัวตั้งลบด้วย ห้าหมื่นสี่พันสี่สิบสี่ นะคะ โอ้โห อันนี้ศูนย์เนี่ยลบสี่ไม่ได้เลย เราต้องไปยืมตัวไหนเอ่ย ยืมศูนย์ ลืมศูนย์ถัดมาก็ไม่ได้ ต้องไปยืมข้างหน้าสุดเลย ก็คือยืมเก้าใช่ไหมคะ จากเก้าก็เหลือแปด อ่ะ ยืมมาหนึ่งสิบ ให้เขายืมไปอีกก็เหลือเก้า อ่า อันนี้ก็เป็นสิบ ให้เขายืมไปอีกก็เหลือเก้า อ่ะ ยืมมาเป็นสิบ ให้ศูนย์ยืมมาอีกก็เหลือเก้า อ่ะ ทีนี้หลักหน่วยสุดท้ายยืมมาได้เป็นสิบ เอาสิบลบสี่เหลือหก เก้าลบสี่เหลือห้า เก้าลบศูนย์ เหลือเก้า เก้าลบสี่ ได้ห้า แล้วก็สุดท้ายแปดลบห้าได้สาม ตอบ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองค่ะ เด็กๆต้องดูดีๆนะว่าอันไหนเป็นตัวตั้ง อันไหนเป็นตัวลบนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่สี่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน อ่ะ ในที่นี้ในวงเล็บคือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ลบด้วย สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด มาเริ่มลบไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ศูนย์ลบหนึ่งได้ไหม อ่า ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ เรามายืมสี่ใช่ไหมคะ สี่ถูกยืมไปก็เหลือสาม อ่า จากศูนย์ก็กลายเป็นสิบนั่นเอง อ่า ทีนี้เอาสิบลบหนึ่งเลยค่ะ ได้เก้า อ่ะ สามลบห้าได้ไหมเนี่ย อ่า ลบไม่ได้มายืมสอง สองถูกยืมไปเหลือหนึ่ง จากสามก็กลายเป็นสิบสาม เอาสิบสามลบห้าได้แปด อ่ะ ทีนี้ถัดไปหนึ่งลบเจ็ดไม่ได้มายืมหนึ่ง เหลือศูนย์ จากหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมคะ เอาสิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่ อ่ะ ถัดไปค่ะ ศูนย์ลบแปดได้ไหม ไม่ได้ มายืมเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดถูกยืมไปเหลือหก จากศูนย์ก็กลายเป็นสิบ ทีนี้เอาสิบลบแปดค่ะเด็กๆ สิบลบแปดได้สอง และสุดท้ายหกลบสี่ได้สอง อ่ะ เราได้ผลลบแล้ว ก็อย่าลืมเอาไปบวกกับ ที่เหลืออยู่ก็คือ สี่หมื่นเก้าพันหก ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เอาตัวที่เราลบได้เมื่อกี้ก็คือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตั้งบวกด้วย สี่หมื่นเก้าพันหก อ่ะ มาเริ่มบวกกันเลยค่ะเด็กๆ เก้าบวกหก สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง แปดบวกศูนย์ได้แปดรวมทดหนึ่งก็กลายเป็นเก้าอ่ะถัดไปค่ะสี่บวกศูนย์ ได้สี่ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งต่อไปสองบวกสี่ได้หกรวมทดหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ด ข้อนี้ได้แล้วค่ะตอบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเอง อ่าโอเค ไปต่อเลยนะคะเด็กๆใครไม่ทันสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ มาต่อกันข้อที่ห้าหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกันเลยค่ะอ่ะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนในที่นี้เราต้องหาผลบวกก่อนใช่ไหมคะอ่าของสองตัวนี้ครูออมตั้งบวกให้แล้วเรียบร้อยตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะอย่าลืมนะอ่ะเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนเอาห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกหกรวมทดหนึ่งก็กลายเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่ะหนึ่งบวกแปดเป็นเก้ารวมทดหนึ่งก็เป็นสิบอีกใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่ะถัดไปหกบวกสามได้เก้าบวกกับอีกหนึ่งที่ทดมาก็เป็นสิบอีกใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่ะ เอาห้าบวกสี่ได้เก้ารวมกับอีกทดหนึ่งกลายเป็นสิบโหข้อนี้ได้เยอะเลยได้หนึ่งแสนใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ยังตอบไม่ได้ยังไม่จบเรายังเหลืออีกก็คือเอาผลบวกที่เราบวกได้ก็คือหนึ่งแสนใช่ไหมคะเป็นตัวตั้งอ่าลบด้วย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองอ่ะ หลักหน่วยศูนย์ลบสองไม่ได้โหเราต้องไปยืมที่ตัวแรกเลยนั่นก็คือหนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งถูกยืมไปก็เหลือศูนย์อ่ะจากศูนย์กลายเป็นสิบให้เขายืมกลับไปอีกก็เหลือเก้า สิบให้เขายืมไปอีกเหลือเก้าอ่าจากศูนย์ตรงนี้ได้มาเป็นสิบใช่ไหมคะแต่ก็เอาไปให้หลัก ข้างหลังยืมอีกก็จะเหลืออีกเก้าอ่าตรงนี้ได้มาเป็นสิบให้เขายืมไปอีกก็จะเหลือเก้าอ่าสุดท้ายในหลักหน่วย ศูนย์ยืมมายืมต่อกันไปทอดๆแล้วก็จะได้สิบใช่ไหมคะเอาสิบลบสองได้แปดอ่าถัดไปเก้าลบเจ็ดได้สอง เก้าลบหนึ่งได้แปด เก้าลบหนึ่งได้แปดอีกเช่นเคยแล้วก็เก้าลบสองได้ เจ็ดอ่ะข้างหน้าเป็นศูนย์ครูออมไม่ใส่นะคะข้อนี้ตอบ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะอ่าเด็กๆต้องดูวิธีการลบดีนะคะลบอันนี้เป็นหนึ่งแสนใช่ไหมเป็นเลขศูนย์ยืมไม่ได้เราต้องไปยืมที่หลักถัดไปไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะไปต่อกันเลยนะ มาดูข้อที่หกต่อเลยค่ะเด็กๆข้อนี้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนวงเล็บก็คือเขาให้หาผลลบใช่ไหม ของ หกหมื่นแปดร้อยห้าสิบสี่ ลบด้วย หนึ่งหมื่นสองร้อย โอ้โหข้อนี้ลบไม่ยากเลยเด็กๆไม่ต้องมีการยืมเลยใช่ไหมสี่ลบศูนย์ได้สี่ ห้าลบศูนย์ได้ห้า แปดลบสองได้หก ศูนย์ลบศูนย์เป็นศูนย์แล้วก็หกลบหนึ่งเป็นห้าอ่ะได้ผลลบเรียบร้อยแล้ว ยังไม่หมดใช่ไหมคะเราต้องเอาไปบวกกับ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหก นั่นเองอ่ะ ครูออมตั้งเลขให้เลย สี่หมื่นเก้าพั สามร้อยสี่สิบหก บวกด้วยผลลบที่เราเราลบได้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ ตั้งบวกให้เรียบร้อย บวกในหลักหน่วยก่อน หกบวกสี่ได้ สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกห้ารวมทดหนึ่งก็กลายเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดอีกหนึ่ง อ่ะ สามบวกหกเป็น เก้า รวมทดหนึ่งกลายเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งอีกค่ะ เก้าบวกศูนย์รวมทดหนึ่งก็กลายเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกห้าเป็น เก้า อย่าลืมรวมทดหนึ่งกลายเป็น สิบ อ่า ข้อนี้ตอบ หนึ่งแสน นั่นเอง โอเคค่ะ อ่า ไปกันต่อเลยนะคะ มาดูข้อที่เจ็ดกันค่ะ ข้อนี้ อ่า หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน วงเล็บเขาให้หาผลลบใช่ไหม อ่า นั่นก็คือ เก้าหมื่น ลบด้วย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห มีแต่เลขเก้าเลย อ่ะ เลขศูนย์มาอีกแล้ว ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ไปยืมต่อต่อไป สุดท้ายก็ไปยืมที่ เก้า อ่ะ เก้าถูกยืมไปเหลือ แปด จากเลขศูนย์ตรงนี้กลายเป็นเลข สิบ แต่ว่าให้เขายืมไปอีกก็เหลือ เก้า อ่ะ ศูนย์ได้มาแล้ว สิบ แต่ว่าให้ศูนย์ยืมไปอีกก็จะเหลืออยู่ เก้า อ่ะ จากเลขศูนย์กลายเป็น สิบ ให้ศูนย์ในหลักหน่วยยืมไปอีกเหลือ เก้า อ่ะ ทีนี้ศูนย์ในหลักหน่วยยืมเข้ามาแล้วก็กลายเป็น สิบ นั่นเอง อ่ะ เอา สิบ ลบเก้าได้ หนึ่ง เก้าลบเก้าได้ ศูนย์ เก้าลบเก้าได้ ศูนย์ และ เก้าลบเก้าได้ ศูนย์ อีกค่ะ แล้วก็ แปด ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมา อ่ะ เป็น แปดหมื่นเอ็ด อ่ะ ทีนี้ยังไม่หมดใช่ไหมคะ เรายังเหลือ บวกด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหมคะ อ่ะ เอาตั้งเลย บวกด้วยผลลบที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ แปดหมื่นเอ็ด อ่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยกันเลย เอา แปดบวกหนึ่งได้ เก้า เก้าบวกศูนย์ เก้า เก้าบวกศูนย์ได้ เก้า เก้าบวกศูนย์ก็ได้ เก้า อีก และสุดท้าย หนึ่งบวกแปดได้ เก้า อ่ะ ทีนี้ข้อนี้ตอบ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง โอ้โห เลขเก้า ห้าตัวเลย ข้อที่เจ็ด อ่ะ โอเค เรียบร้อย เราไปดูข้อที่แปดกันต่อเลยนะคะ อ่ะ ข้อที่แปด ข้อนี้ หาอันไหนก่อนเอ่ย ในวงเล็บใช่ไหม ก็คือเอา เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อน อ่ะ หาผลบวกเลยค่ะ หกบวกสามได้ เก้า สองบวกเจ็ดได้ เก้า หนึ่งบวกแปดก็ได้ เก้า อีก แปดบวกหนึ่งได้ เก้า แล้วก็สุดท้าย เจ็ดบวกสองได้ เก้า โอ้โห ข้อนี้เลขเก้าล้วนๆเลยเหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เอาไปลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด โอ้โห เราเอาอะไรเป็นตัวตั้งข้อนี้ เอา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เพราะว่าเราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วเขาอยู่ข้างหน้าก็เป็นตัวตั้ง อ่ะ เอาเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยเลขน้อย อ่ะ ทีนี้โห ข้อนี้ลบไม่ยากเลย เก้าลบแปดก็ได้หนึ่งหมดเลยใช่ไหมคะ ทุกหลักเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยจะเป็นการบวกกับการลบก่อนนะคะ หลักสำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมก็คือเราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน อ่ะ มีวงเล็บตัวไหนให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บนั้นก่อน จากนั้นค่อยเอามาบวกหรือลบกับตัวที่เหลืออยู่นะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้ Krujom ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ